อันนี้จอกกูอันนี้จอกมันมันก็โพด <laughs> มันก็กินเปียบกูโพดแต่เบิอ่อไงจอกกู้น,นอ้อยๆจอกมึงโพด่ิบกวดหนึ่งหัอเลียรออะไรเว้ยโม่ไดรดอกเดี๋ยวนี้ก็ <laughs> ลูบกูแล้วกได้กินน้อยเดียวมึงได้กินมาไกลาย <laughs> โอ้วานเจออีกกูบอกแล้วว่าวานเจอ เบิร์เบิรบ่มีเหตุเฮตยาข้างหัวบนะ่อเบิร์ตเบิรตสเบิร์ตเหอนะยังหวานเจยสดเซื่กับปี่กระเป๋าเจา้าบอกกิงคลงตัวเป็นยู่ในภูบีอะขน้อยเนี่ยกิงคลง ไม่เฉี้ยวหรอกพี่ัดในรอดได้ไงวอกเลยเจ้าว่าปลอมตัวเป็นคิงคองกัตัวไปอยู่ในผู้เบียนะเขาแห้งมาช่วงนี้ฮะที่จริงเขคอยอยูน่นะฮะจะไปเหตุจะได้จะว่าไปให้มนุษย์เขาทายได้โอ้เพื่อให้เป็นกระแสเนาะเพื่อให้นักทองเที่ยวรัวตามประเทศอย่างมาทองเทียวประเทศล่าเนาะเขาต้องสร,สร้างกระแสเขาเขามาภายในประเทศเท่าโอ้เหตุผลจะส่้นวะ <c oughs> ย้อนนักซันว่าจะดึงแปลงล่างไปทิ้งข้องแล้วไปอยู่ในผู้เบียดให้เขาตายเอาจะขึ้นว่าจะเท่ว่าจะไปอยู่ในผู้เบียดฉันจะตกมากสิบุตายบ่กคาร่า,า,าก็ซื้อยากโบราณซ้ำไปะละบอกแล้วมันจะตั้งสติ